สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอำลาคลิปสุดท้ายของการเดินทางมาที่แขวงคำม่วนสปป.ลาวนะคะ เมื่อเช้าก็เพิ่งกินข้าวเสร็จค่ะ พอดีว่าสาวลาวตำส้มตำให้กินแต่เช้าเลยแซ่บมากอร่อยมาก ก็จะมีน้องก้าวแล้วก็น้องนุ่นค่ะ ร่วมเดินทางไปด้วย ก็คือเขาจะกลับไปประเทศไทย แก้วตาก็จะกลับประเทศไทยเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูว่าการเดินทางของพวกเรานั้นจะเป็นไงบ้างนะ นุ่นกลับไทยเธอแรกเหรอ
แมน
กลับไทยเธอแรก
แมน
อีหลีนี่
เออฮะครั้งแรกในชีวิต
<laughs> ครั้งแรกในชีวิต
แมน
บ่ตัวบ่อย่างนะ
บอ
โอเค
ครั้งแรกในชีวิตเลย
โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวบ่ายอยู่ฝั่งไทย เดี๋ยวพาไปกิน อ่ะเดี๋ยวเป็นเจ้ามือให้ เดี๋ยวเป็นเจ้ามือเดี๋ยว เพราะว่าอยู่บ้านน้องนุ่นนะเขาก็แบบเลี้ยงดูปูเสือเราอย่างดีนะ เราไปถึงที่นู่นเราก็ต้องเลี้ยงข้าวนะ น้ำเปล่า1 ขวดพอ <laughs> น้ำเปล่า1 ขวด นี่เป็นครั้งแรกของสาวลาวที่จะข้ามไปฝั่งไทยนะ ไปเด้อโพเด้อ ไปแล้วเด้อ ไปได้โพเพิ่นวะหันหลังมาแล้วห้องโพรถไปกันเด้ออายเด้อ <laughs> โอเค เดี๋ยวแว้นไปนะทุกคน โอ้นี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ย แก้วตาไม่รู้นะว่าน้องเขายังไม่เคยข้าม เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะ ในการที่จะข้ามไปฝั่งไทยนะ โอเค เดี๋ยวเก็บกล้องก่อนฮะ ไปนะบอก โอ้ยรถก็ว่าอยากไปแล้วตอนนี้ ไปนะบอกโอ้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  ขนม เออ อะ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ไปแล้วเด้อ เออรถแรงรถแรงไป ถุงเท้าก็ไม่ใส่ ค่อยทิ่มแล้วถุงเท้าค่อยนะ <laughs> เมื่อเช้าเอาถุงเท้าไปทิ้งที่ถังขยะทุกคนมันเยินมากเลยนะ ใส่มาหลายทริปแล้ว นี่คือทางขึ้นนะจ๊ะ โอเคโอเค ใส่กระเป๋าเที่ยวเหมือนเดิม โอ้โอ้ โอ้โอ้รถไหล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  รถไหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ทางโค้งด้วย <laughs> หินแบบ หินลูกรังอะ โอเค ไป อ่ะเขาบอกให้แก้วตานำนะ อู้วิวตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงพอดีค่ะ โอ้ยเมื่อย
มันต้องได้ยังกลับบ่ได้
โอ้ย เอาคืนหมวกก่อนอันดับแรก
แม่กินแม่กินก่อนแม่ว่าจักโมงแหละสิทันอยู่บ่ค่อยว่าบ่ทันแล้วในคันกลับ
กลับใส่
1:30พอดี
เอาคือยังว่าบ่ทัน
เอายังคิดว่ายังตอนนั้น
โอ้ยเฮือเบิด6 โมงแลงผู้ โอ้ย อ๋อเรือมันออกตลอด เรือมันออกทุก 15 นาที อ๋อเออลืมว่าพักเที่ยงเด้ คันพักเที่ยงเนี่ยมันอันนั้น โอ้ยไปเหี่ยวไปเหี่ยวกันเด้อบอกไปเลย อ๋อ จึงก่อนอันดับแรกอ่ะนั่งก่อนเด้อ ว่ามีมันมีเผือกด้วยนะจ๊ะ กินทุกอย่างทุกขวางหน้า
ขนาดอยู่เทิงผาก็ยังพายเดียวค่อยไถลงเนาะมันเมื่อยเด้
เจ็บเบิดขา
กินได้กินกล้วยกินน้ำกินกาแฟก่อน
เลือดจะกินกาแฟดีวะ อ่ะลองเบิ่งบ่เสียหายนะ ตาแข็งตาตั้งเบิ่งดู อันนี้แกกาแฟบ่นี่
มันมีชาและกาแฟบ่แม่นแต่บ่
เหมือนแบบทรงเหลา
อืม ไปเด้อแม่เด้อ
โอเคบ๊ายบาย
ไปเลยบ๊ายบาย
ขอบใจ
ส่งรถเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมืดเจอกันใหม่
ไป
มื้อเจอมื้อเจอกันอยู่เนาะ
มือเจอกัน <laughs> กลับไปต่อพาสปอร์ต ก้าวเบิร์ดเท่าไหร่เมื่อกี้นี้
เอาค่ะ
9,500
<laughs> ค่าเช่ารถเมื่อกี้นี้
ราคามา
<laughs> เบิร์ด 9,500
อีก 500จะถึงหมื่น
อีก500 ก็หมื่น
เออคือเช่ารถเท่าไหร่52 มื้อแต่ว่าเพิ่นลดให้เหลือ50 มื้อเที่ยวแต่ละที2 เดือนนะจ๊ะ <laughs> งึดหลาย เศร้าก็คือเที่ยวครั้งหนึ่งนะสามารถซื้อรถเวฟมือสองได้เลยนี่เป็นหมื่นนี่ โอ้สุดจัดแกตาไป4 วันพี่เขาก็ลดราคาให้ก็โอเคอยู่ เพิ่นก็ให้พวกเราแบบราคาโอเคอยู่เลย ราคาโอเคอยู่ร้านนี้นะร้านมีไซรถใหม่ รถใหม่แบบทุกคันเลย ขนาดคนที่สิไป ขึ้นทางเหนือเขาเจ้าก็ลงมาเช่ารถอยู่นี่เลย
แม่นมันราคามันถูกเลย
เขา แม่นถึกแล้วก็รถดีเขาเจ้าบอไปเช่าอยู่ทางเวียงจันทน์เลย เจ็บคอ
ขนาด
อันนี้ก็คือเอกสาร
อันนี้คือก๊อปปี้ใบสำมะโน อันนั้นใบประจำตัว
เบิ่งดู อ๋อ อันนี้
คนงาม
ใบของคนงามเด้อ เดี๋ยวเฮาบ่ให้เบิ่งเนาะ มัน อ่ะ ให้เบิ่งแค่ข้างหลัง อ่ะ อันนี้ก็คือเอกสารที่จะข้ามผ่านแดนชั่วคราวไปประเทศไทยเนาะ เมื่อกี้นี้ลบไปถ่ายรูป ต้องมีรูปถ่าย 15,000 กีบบ่ ถ่ายด่วน
อันถ่ายด่วนเมื่อกี้นี่ค่าก๊อปปี้ 35
อ๋อ 35 แล้วก็ไปเฮ็ดอยู่อันหน้าด่าน หน้าด่านประมาณ 40,000 บ่ จื่อบ่ได้ ประมาณนี้แหละ พาสปอร์ตเฮาอยู่ไสวะ ยังบ่ฮู้อยู่เลยนี่ ทาสีใหม่แบบหรูหรานะ แต่ว่าห้องนี่แบบ บ่อยากให้ว่าเลย เก่า แต่ไม่รู้ว่าเขาบูรณะในห้องด้วยไหม เมากาแฟแล้ว ย่างไปก็ไกลอยู่เด้อ เฮ้ย มื้อใดวะ 23 ถึง 25 ธันวา มื้อนี้ตั๋ว งานเริ่มจองด่วน เฉพาะบ่อนจำกัด อยู่ไสนี่ บุฟเฟ่เบียร์ลาว อ๋อ
อยู่โรงแรมนี่
โฮเทลริเวอร์
นี่แหละนี่
โอ้ย เป็นตาบ่อยากเมือได้นี่ <laughs> บุฟเฟ่เบียร์ ผู้หญิง 250,000 ผู้ชาย 280,000 บุฟเฟ่เบียร์ อ๋อ อ๋อ อยู่โรงแรมนี้ บุฟเฟ่เบียร์
อัน
อ๋อ อ๋อ นี่ไง โอ้ อุ้ย ชั้น 2 อุ้ย ชั้น 2 บุฟเฟ่เบียร์ <laughs> เลิศ 250,000 ก็ประมาณ 400 กว่าบาทเนาะ ประมาณเนี้ย บุฟเฟ่ 400 กว่าบาท ด่านท่าแขกนะคะ ด่านเรือ เดี๋ยว อ่ะ ซื้ออีก ซื้ออีก <laughs> เดี๋ยวระวังรถ อ่ะ ซื้อแบบป๋องนะจ๊ะ โอเค สบายดี มีแบบป๋องอยู่ปะ
มีเด้
เจ้าสิเอาแบบใด เขียวๆ ซัมเมอร์บี้ แบบป๋องสีเขียว มีแต่คนถามว่าคือกลับไว
2 เดือนแล้ว
มาอยู่ 2 เดือนแล้ว
เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเขาก็ยังไวเติบเลยเนี่ย
มื้ออื่นก็กลับมาแล้ว ไปปั๊มพาสปอร์ต เข้าออก เข้าออกก่อน ไป นี่ไปเฮ็ดอยู่นี่น้องนุ่น ต้นลำไยนี่ ไป ไป
เอาไปนำเลย
เอาไป เอาไปนำ
มา ไอ้ถือก็ได้
เออ ไป
โอเคเด้อ
ใจ พาสาวลาวไปทำบอร์เดอร์พาสออนไลน์ เออ ไม่ใช่ออนไลน์ บอร์เดอร์พาสชั่วคราวค่ะ นี่นะ เนี่ย ต้นลำไยเนี่ย เออ นี่ มันจะมีต้นหินอ่อน เคยมา แม่นถามเขาดิโอ้ถุงขาด ยังไม่พอใจถุงขาดนะ
ลาวสุดเบียร์หนักโหด
เอกสารของสาวลาวเรียบร้อยแล้วทุกคน ผ่านแดนชั่วคราว 3 วัน 2 คืนนะคะจักบาทอันน้องนุ่น
100,000
100,000โอ้100,000 กีบประมาณ 150 กว่าบาทเนาะ อ่ะนี่นะทุกคน โอเค เขาก็จะให้เราไปช่องเบอร์ 1นะจ๊ะ ไปไป เอกสารผ่านแดนเมื่อกี้100,000 กีบนะ100,000 กีบ เดี๋ยวไปดูที่ช่องเบอร์ 1ว่าจะเสียเพิ่มอีกเท่าไหร่ เฉพาะ border pass นะ100,000 กีบเมื่อกี้ ช่องเบอร์ อันเบอร์ยัง บ่แม่นเนาะ ช่องเบอร์ เออนี่ ตอนนี้แก้วตาก็ปั๊มพาสปอร์ตออกนอกประเทศลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จ่ายเป็นเงินกีบ 50,000 กีบนะ เนี่ยปั๊มพาสปอร์ตออกมา 50,000 กีบ แล้วก็ซื้อตั๋วเรือ 30,000 กีบ ถ้าจ่ายเป็นเงินไทยก็ 60 บาทนะ ตั๋วเรือก็คือ 60 บาทหรือ 30,000 กีบทุกรอบทุกเวลาแล้วก็ทุกวันค่ะ แต่ว่าค่าธรรมเนียมด่านเนี่ยก็คือแต่ละวันราคาไม่เหมือนกันนะ ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็คือราคาแบบต่างกันอะ <laughs> แล้วแต่เขาจะเก็บนะ โอเค เดี๋ยวแก้วตาลงเรือก่อน ให้ยาย เก็บคืนเนาะ
แม่น
อ๋อบ่สีกว่ะ เก็บไว้ใช้ต่อ <laughs> เก็บไว้ใช้ต่อ อ่ะ โอ้ยเมื่อยน้ำเบียร์
ลืมกล้อง
เจ้าไปเอากล้องมาบ่
ในกระเป๋า
ถ่ายถ่ายถ่าย ได้เวลาลงแล้วจ้ะ โอ้ยแห่งปวดขา พากันไปขึ้นเขามา
แล้วก็ลงมานี่ก็เลยปวดขา
เมื่อกี้ได้เสียค่าธรรมเนียมบ่คนลาวออกมานี่
แต่ว่าเพิ่นกะ
เพิ่นเก็บอยู่บ่เมื่อกี้นี่ เจ้าให้ไป100,000
แล้วก็ทอนมาให้ 30
ของสาวนู้นเหรอ
70,000เด้
เขาทอนให้ 70บ่
บ่เขาทอนให้ 30
30
เฮ็ดใบอันนี้50แล้วก็อันนั้น 70
ถ้ามีพาสปอร์ตอาจจะถือกว่านี้
อ๋อ ก็คือเฮ็ดใบผ่านแดนเมื่อกี้นี่นะ เบิดไป100,000แล้วก็มาเสียค่าธรรมเนียมเมื่อกี้อีก 70
โอ้โห
โอ้ เป็น 170,000อ่ะ แล้วก็ต้องค่าเรืออีก 30,000 กีบ
พอดี 200,000
พอดีเป็น 200,000 กีบ เฉพาะสาวลาวที่จะข้ามไปประเทศไทยนะ เสียค่าธรรมเนียม
เฮา
บ่ลาวก็คือกัน เออเฮาก็คือกัน แต่ว่าพูดถึงคนลาวไปออกจากนี่ก็เสียแพงเลยนี่ เสียแพง ก็คือกรณีที่ทำ border pass นะทุกคน แต่ว่าถ้ามีพาสปอร์ตก็คือ100,000นะบ่ได้เสียเนาะ ที่ว่าตอนอยู่ต้นลำไยน่ะไม่ได้เสียเงิน อันนี้ก็คือบัตรผ่านแดนชั่วคราวทำรอบแรก 100,000 กีบ แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมตอนออกมา 30 เอ้ยไม่ใช่สิ 70,000 กีบ
โอ้โห
บาทแพงกว่าเฮาอีก
เราทันทีเลย
แพงกว่าเฮานะเมื่อกี้เฮาเสีย50น้องนุ่นเสีย70แล้วต้องไปเสียอยู่ด่านไทยอีกเลย เสียเงินด่านไทยอีก ต้องไปลุ้นกันว่าเสียที่ด่านไทยเท่าไหร่นะ ตอนนี้ถือเบียร์คนละแพ็คหนึ่งเมื่อยแห้ง
ยกไปนำ
หนัก ยกไปนะ นิ้วโป้งอีกข้างหนึ่งก็คือถือขวดเบียร์นะตอนนี้ ไปลงเรือมาทางนี้ ไป
วันแหละ
โอ๊ยวางไว้ก่อน โอ๊ย
ระวังนะระวัง
เออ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  โอ๊ย ไป นั่งนี่แหละ เออ
เบียร์ก่อนได้บอก
ได้วางไว้เลย โอเค นั่ง
ให้เก้าคนเราเบียร์ของเจ้า
ให้คนยืนอยู่ผม
คันว่ามืดปีก็มืดเงินเราได้เนาะ
เราต้องขึ้นเรือลำนี้แล้วก็ข้ามไปยังโป๊ะเรืออีกนะจ๊ะ อึ๊บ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 โอ้ย เหนื่อยเด้
ครับ
ซาซานะครับซาซาโอ้ย โอ้ยต่ำโพด โอ้ย โอ้ย เออกระเป๋า
ซ้ายมือเลยครับ
ครับผม ไปถึงด่านไทยไปที่เรียบร้อย โอ้ย เมื่อยยางขึ้นบันไดเด้ ไปทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าสาวลาว จะเสียค่าผ่านด่านที่ไทยเท่าไหร่นะ โอ้ย บันไดขึ้นสวรรค์ ถ้าจะสูงขนาดนี้นะยอมตกนรกดีกว่า โอ้ย เหนื่อยแล้ว
แต่ว่าเอามือเจ็บซ้ำคืนนี้ ลุกเข้าห้องน้ำก็ได้ไหม
ยังสิข้านขึ้นบ่
โอ้ยป่าขึ้นเขาไปแล้ว
ผ่านขึ้นเขา
ข้านขึ้น
สอบไว้
ตอนนี้แก้วตาก็ปั๊มพาสปอร์ตเข้าประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เหนื่อยมาก สรุปค่าใช้จ่ายของแก้วตาที่เดินทางข้ามลาวมาก็คือค่าเรือ 30,000 กีบ ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ 60 บาท ทุกรอบทุกเวลานะคะ แล้วก็ค่าผ่านด่านแก้วตาก็ 50,000 กีบค่ะ แต่ว่าด่านไทยเราไม่ได้เสียอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูสาวลาวว่าค่าธรรมเนียมที่ไทยเนี่ยเขาจะเสียเท่าไหร่เนาะ เหนื่อย เดินขึ้นบันไดมา โหดมาก โอเค น้องก้าวเดินขยิง <laughs> ไหวมาเนาะขับรถเข้าสกลนครอีก
เกือบ
เกือบรอด <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้
เจ้าเฮ็ดแนวใดจ้ะ
เอ้ย นั่งสามล้อไป บ่ยาก บ่ไกลบ่ไกลบ่ไกลอยู่บขส เสียเท่าไหร่เมื่อกี้นี้
ตรงหันเท่าไหร่วะ
50
50
50 บาท อ๋อ อันนี้ทอน เฮ้ยบ่แม่น50ตัว 80
80อยู่นี่ 50
อยู่พุ่นนำอยู่นี่นำ
แม่นมันมีสอง
อ๋อสองหม่องเนาะ รวมๆแล้วก็คือเสีย 80 บาทอยู่ด่านไทย
แม่น
อ่ะ เป็นอะไรเข้ามาเทื่อแรก วันหนาขามมาเลย เมื่อยย่างขึ้นบันได
เมื่อย
อันนี้อย่าลืมให้เขาประทับตาให้เด้อ โอเค โอเค
เก็บไว้เลย
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย
ครับผม
หลังปีใหม่ เดี๋ยวเอ้ยถือเองก็ได้ เอาหมวกออกนำ
นอนคือสิบคืนเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยวแก้วตาจะเหมารถสามล้อไป ข่อยสิไปตลาดปอเป็ด คิดแนวไหน
ตลาดปอเป็ดบอกคนละ60 บาท
ข่อยไปผู้เดียว
ผู้เดียวว่า60 บาทก็ไปหลายคนหรือสิเมาไปมันแพงไปหลายๆคนเอาถึงคนละ
60เนาะ เขาเอามอไซค์ไป
บ่มันมีคนอยู่
อ๋อ
ครับ
อ่ะ โอเค ไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ได้คนหนึ่งแล้วจะได้คนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวอีกสามคนสี่คนออก
ตอนไหนสิออกนี่
นี่กำลังออกมาแล้ว
โอเค ตลาดปอเป็ดเด้อ
โดย
ข่อยขี้ค้านไปเอารถ รถเขาจอดอยู่พุ่นล่ะ ประมาณ 60 บาทนะ แก้วตาจะไปพักที่บ้านอาจารย์ของแก้วตาก่อนหนึ่งคืน เพราะว่าแก้วตายังไม่มีรถเข้าหนองคาย เพราะว่ารถหมดแล้ว อีกอย่างก็คือแก้วตาจะไปทำธุระที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ ไปเปลี่ยนยางทำฟัน แล้วก็ไปคุยธุระกับทนายความอีก โอ้ ธุระเยอะมาก ไม่ได้พักเลยนะทุกคน กว่าจะถึงหนองคาย กว่าจะนู่นนี่นั่นนะ ก็คือชีวิตปีใหม่ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย ทำธุระอย่างเดียว
ไปทางไหนมาให้เลยนี่
ปอประเสริฐ
รถประเสริฐมุกดาหาร อันนี้เกินมาคนละ60 บาท
ครบยัง ครบยัง
มาได้
มาได้แล้วบ่ โอเค โอ้ ไปกับบ่าวลาว
โดยบ่าวลาว
แม่นบ่าวลาวอยู่บ่ จักบ่าวลาวบ่าวไทยตอนนี้ ไป เอา โอเค ครบคนแล้วนะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าค่ะทุกคน ว้าย ไป
มา
ขึ้นขึ้นเจ้าค่ะ
ไลฟ์สด
แม่ไลฟ์สดอยู่โอ้ย นักแค่นอ 50บ่ได้ตี
ราคามาตรฐาน
มาตรฐานว่าคักเนาะอันนี้เจ้านะ
มาตรฐานมาตรฐาน
กบดิ
เสียดายอย่างแรกเลยเนี่ย
เออแหล่โพดเอาซิงเถอะตำเบิด
ไปไป
โอ้โอ้โอ้ขูดรถกับเจ้า เดี๋ยวนะ โอ้ ตำเลย
นี่ครับครับ
เออเออเออเอาเอาเอาโอ้แตกเลยกระจก กระจกรถ โอ้ตายแล้ว
จะขันให้เราแบบ แป๊บนึงแป๊บนึง
เอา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 กว่าสีฮอดเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ส่งวันก็ได้ยังมาทัน
เอาเอาเอา
แล้วไปได้จะครับพี่ดอก
ขันให้เด้อ
ชีวิต ขนาดว่าถึงไทยแล้วนะโอ้
คอนเทนต์ครับ
คอนเทนต์ใหม่ปะ เมื่อยได้เนาะ โอ้ย ไป ตลาดปอเป็ดซอยโลกีเด้อ <laughs> ซอยโลกีกันค่ะ
เป็นตะวันแดงหมดพี่ปอเป็ด
ไปนอนบ้านพักอาจารย์ค่ะ